สวัสดีสวีดัตอีกคลิปหนึ่งกับพี่น้องครับโอ้ยมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าซอยจุหลังห่านว่าจันจ้าเราสิพาไปเบิ่งก่อนนะครับตั้งเวทีเครื่องเสียงเรียบร้อยแล้วงานมื้อนี้นะครับอยู่ตะการเนาะครับเนาะอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลนะครับนี่นะครับเตรียมขากล้องไว้ถ้าไลฟ์สดนะพี่น้องเบิ่งนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook หลอย ชาแนล นะครับหลังห่านได้ยินว่าพากันซอยจุว่าซั่นเดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้นานหมอลำ
หลังหานครับหลังหาน้
เพิ่นมาแล วขึ้นขึ้นคู่ไผมื้อนี้
ซอยจุหลังหานนะครับ นะครับ
หมอลำเฮาขึ้นคู่ไผบ่นี่
อันหมอลำขึ้นกับน้องแก๊สครับ
โอ้
มื้อนี้
จักจักคู่เฮาบ่นี่
หมอลำมันสิหลายคนอยู่ครับมาไล่ทองเพิ่นสิทยอยกันมา
โอ้โอ้โอเคโอเค มาไล่ทองมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ขายมาไล่ทองว่าซะ
ขายมาไล่ทองครับมื้อนี้
โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปเบิ่งหลังห่านก่อนโอ้ไฟจังได๋มันคือแสบตาแท้ลูกพี่ปาดไฟแหมคือโพดแต่ไฟนี่แสบตาเลยเดี๋ยวเนี่ยโอ้เธอทีมงานอาจารย์นักดนตรีมาฮอดแล้วนะครับโอ้ยไฟแดงจึงคืงเลยพี่น้องเอ้ยอัดเต็มที่เลยพุ่นนะใส่ละผู้ใดซอยสิ้นนะข้างหลัง <laughs> โอ้แสบตาไฟไปก่อนก่อนทำการแสดงเพิ่นว่าเพิ่นมีเสียนมาซอยกันตัวเออหัวหน้าเพิ่นจัดเสียนมาให้นะครับมาเด้อพ่อเด้อมากินซอยเสียนน้ำลูกเด้อพ่อเด้อ <laughs> ครับพ่อพี่ผู้เฮ็ดซอยเสียนพี่โอ้โธ่จานพงเล่าแน่นอนเลยปาดโธ่โอ้บักสะจวดก็มี
บักบางเดียว
โอ้ขาดบ่ได้บักสะจวดนี่
ลิ้นได้ละในกินยกได้เลยลิ้นละ
ใส่ล่ะหมอลำเฮามาเบิดละบ่หางเครื่องหางเครื่องมาละบ่เฮา
หางเครื่องสี่สิบห้าที่หลังครับนอนแบบสบายบ่นี้
อืม ครับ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 
นอน
อู้เอาเนาะเพียก็ดีเนาะใส่ละเตาเฮา
มันอุ่นก่อนครับมันดี
โอ้พี่เด้เออผู้หญิงผู้ยาก็ขัวได้ล้วนได้เลยว่าปิ้งได้มีเตาให้พร้อม
ไปได้จ้ะ
ปาดเทออกกันนะ
ฮะ
สีดงามปานใดนี่สีดใหม่ๆนี่จานโอ้ลาบเลือดเด้เนาะเอ้ยเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แน่ งัวดินงัวดิน
งัวบ่ทันตายตัวนี้
ว่าบ่ เออหมูเปิดประตูให้ไอ้กบ
ปาดอิหยังอันนั้น
ว่าบ่
อยู่ในเขียงนะอิหยังอันนั้น
ครับกับอันนี้
สามสิบกีบและคัน้แทนหน้า
โอ สามสิบกีบแล้วคันแท้นะปาดพี่ไปต้นซอยแล้วพี่นะถ้าที่เจียวอย่างเดียวตัวนี้พี่น้องโอ้เธอเนี่ยใหม่ๆสดๆเลยตับสวยๆเลยเนี่ยถ้าแต่อันเจียวเท่านั้นตัวบัดนี่ผักหอมได้แล้วบ่หัวหน้า
ได้แล้วครับ
อืมจวดจาดครับซอยจุหลังห่านเพิ่นว่ามาได้แท้เพิ่นซอยแล้วตัวนี้บุ้ยของจูนพูนเลยพี่น้องเอ้ยสดๆเลยหาแนวมางุ่มใส่จานขอยันแมงวันงุ่มไปก่อนพี่น้องงุ่มไปก่อนถ่าเจียวก่อนนี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังพี่ผมไม่กลัวหมดตาเนาะ
มื้อนี้เพิ่นร่วมพ้นทีมงานในค่ายมาลัยทองหรือว่านามสกุลมาลัยทองนะครับนี่ทีมงานหมอลำมาลัยทองเพิ่นมื้อนี้มาร่วมกันหลายคนอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เจหมูเจหมู
นักดนตรีชุดทีมสามนะครับ นะมือแซกมือ กีตาร์มือคีย์บอร์ดนะครับคีย์บอร์ดเล่นเป็นแบบ คุมแท่นกลองไปเลยนะครับ สามชิ้นนะครับมื้อนี้ แต่มีการซอยจุกันหลังฮ้านเกิดขึ้นซะแล้วบัดนี้ หลังเวทีเฮาก็แบบบ้านๆนี่แหละครับพี่น้องเอาแบบบ้านๆเฮาเลย โอ้พัดลมตัวนี้คือแน่นอนเลย แบบบ้านๆฝีมือหลังบ่ <laughs> อ้าวกำลังสีเศร้าเสียกเพิ่นว่า นานมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวออกไปเบิ่งข้างหน้าก่อนบัดนี้ จักหน่อยเฮ็ดเจียวแล้วจังสิโง่มาใหม่ซอยจุหลังฮ้าน ดังไฟก่อนว่าซั่นสร้างโครงเราว่า <laughs>
ดังไฟอุ่นเพียวนะครับ
จ้า บรรยากาศยามมื้อแลงครับ จ้าเหรอ ครับครับขาตั้งผมอยู่ในรถแต่ว่าอันหัวมันผมเอามาใส่ไปเลยเด้ โอเคครับโอเคครับ ขากล้องอยู่ในรถนะครับ
ตัวนี้ไหมมันดังอยู่บ่ มาเบิ่งอะไรต่ออะไรนี่ บ่แม่นนี่ไหม
นะครับเริ่มค่ำมาแล้วก็เริ่มแสงไฟจวดจ้าดขึ้นมาแล้วบาดนี้นะครับ ไฟแสงสีก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ ทั้งพุ่นก็ พระเพิ่นกำลังสวดมนต์แลงอยู่นะครับอยู่ทางเฮือนเจ้าภาพเพิ่น นะครับพ่อค้าแม่ขายก็ลงมาแล้วนี่นะครับงานบ้านๆเฮานะครับพี่น้องแบบบ้านนอกบ้านเฮา นะครับ ร้านค้าร้านขายก็ ไปนำกันตลอดคันมีหมอลำเพิ่นก็ไปนำตลอดเด้ อีพ่อกับอีแม่ข่อยแน่นอนเลยสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับซอยจุ ซอยจุหลังเวทีเด้อ
ค่ะ
โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี ร้อย ชาแนล <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปน้ำนมเกิดตลอด
<coughs> ไปนำกันตลอดเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม แม่ค้าประจำมาสั่นซะ
ขาประจำ
นี่ ทั้งนอกก็หลายได้แม่เนาะ
ค่ะหลาย
เครื่องเล่นเด็กน้อยอยู่ทั้งพุ่นเนาะ
บ่ไปไล่แน่
บักสไลเดอร์บักอิหยังเนี่ยเต็มอยู่พุ่นทั้งนอกพุ่น
เออแม่นแม่นไปไปไล่แน่
ทางในเพิ่นบ่ให้เข้ามาเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
อืม ทางในบ่มีหม่องลงคือว่าล่ะไว้คนเบิ่งหมอลำนี่แสดงว่าทำเลดีแม่นผู้นี้ที่สัตว์นะ <laughs> ได้เปรียบหมู่เนาะแม่เนาะ <laughs> เอา แบบบ้านๆนะครับ ครับพ่อ ครับครับ ครับผม บ่ทันได้ปล่อยเสียงดอกพ่อ จ้า ให้เพิ่นพระสวดแล้วก็เนาะพ่อเนาะครับครับครับพ่อครับ ที่พ่อเพิ่นมาบอกนะครับอย่าฟ้าวร้องเสียงเด้อเพิ่นว่านะครับเดี๋ยวให้พระสวดก่อนทั้งปุ่นเพิ่นว่า นะครับย่านมันไปรบกวน พ่อออกแม่ออกเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เฮาอาศัยแต่มอนิเตอร์นะครับบ่ได้เอาออก พี เอ บ่ได้ออกตู้ใหญ่นะครับเอาเป็นมอนิเตอร์เอา นะครับ อ่าบ่รบกวนเพิ่นนะครับเพราะว่าเสียงก็บ่ฮอดพุ่นนะครับ ยามมื้อแลงนี่เพิ่นว่าคนสิหลายนะครับพี่น้องมื้อนี้ แต่คนหลายอยู่เพิ่นว่า กะติดหนทางใหญ่อยู่กับบ่ไกลนะครับประมาณ ประมาณร้อย สองร้อยเมตรนี่แหละครับนี่ประมาณร้อยกว่าเมตรครับเข้ามานี่นะครับติดถนนใหญ่ นะครับ ค่ะพี่น้องเฮาผู้ใดมีการมีงานนะครับบ่ท่านใดวงดนตรีหรือว่าบ่ท่านใดเวทีเครื่องเสียงอยากไปซอยในการในงานนะครับราคาเป็นกันเองนะครับในเขตอุบลอำนาจ นะครับเขมราฐนะครับปทุมราชชนุมานมุกดาหาร ยโสธรศรีสะเกษนะครับก็ สามารถเอื้อนใส่ได้นะครับทีมงานเฮาก็พร้อมรับใส่บริการนะครับเนาะแต่ว่าคันมื้อใดติดงานแล้วก็ สิขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับเนาะ นะครับคันมันมื้องานตรงกันนะครับเนาะคันมื้อใดว่างเฮาก็ไปได้นะครับพี่น้องเนาะราคาก็เป็นกันเองนะครับ เริ่มต้นกันหมื่นกว่าๆสองหมื่นประมาณนี้แหละนะครับเนาะ หมอลำ หางเครื่องนะครับนักดนตรีนะครับก็สิประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะ อืม อ๋อได้เครื่องปรุงไปแล้วสิเฮ็ดเจียวแล้วที่ทั้งผลป่ะไปเบิ่งซอยจุกันอีกก้อนบัดนี่ ที่รถทีมงานเขาก็จอดเรียงกันอยู่พี่เบิดพี่น้องครับเหลือแต่รถแดนเซอร์ครับหมอลำผู้หญิง แล้วก็หมอลำที่จะมาร่วมอีกหลายคนนะครับเนาะ กำลังลังไหลกันมานะครับ อ่า ติดบ่เนาะดังไฟได้เมียบ่เนาะเนาะ <laughs> ผู้ดังไฟนี่ติดบ่เนาะได้เมียบ่เนาะ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ติด
เอามือแรกเลยนะครับ
ว่า <laughs> ว่าสิหาเอามือแรงนี่แหละว่าสิ หาให้นำหน่อยเด้อ
นั่น
หาบ่เป็นได้ข่อยก็ดี
ว่าเอา เอามาแต่ฟังบุญเอามาฝากหลานแน่
โอ้ยบ่มีเลยไปใส่ก็บ่มีคนอาภัพรักได้ข่อยดิ
มันบ่ทันบอกว่าดีใจ
<laughs> บ่ทันพ่อเนาะอาจารย์เนาะ ค่อยๆเด้ออีพ่อเพิ่นมาบอกแล้วว่าหั่น อย่าฟ้าวเปิดเสียงดังเด้อพระเพิ่นสวดอยู่ว่าซั่นอาจารย์บอกเพิ่นแหน่เด้ออาจารย์
ล่ำใส่กระพาโลด
<laughs>
ไอ้ซ่องหนากระพาไว้ยัง
เอามอนิเตอร์ก็เฮียง มอนิเตอร์ลงอีกจักหน่อยก็ได้ อีพ่อเพิ่นมาบอกว่าหั่นพระเพิ่นสวดอยู่ เออ ให้พระเพิ่นแล้วซะก่อนเฮาจัง เช็คซาวนะครับ โอ้บรรยากาศสุดยอดพี่น้องนะครับดังไฟหลังเวทีนะครับซอยจุกัน นะครับหน้าเวทีเฮากะกำลังเซ็ก เครื่องไฟนะครับ แล้วไลฟ์สดทั้งแฟนเพจนะพี่น้องเนาะในจังไดก็ถ้าติดตามถ้าเบิ่งทั้งแฟนเพจนะครับเดี๋ยวจารย์หลอยก็สิไลฟ์สดขากล้องอยู่นี่ละ นะครับ ก็ไกลเติบเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ต่อสายไว้ละละ นะครับใส่ไอลิกนะครับเสียบเอานะครับเสียงมันจังสีได้เข้า นะครับคันเฮาเอาโทรศัพท์ไล่หลอนๆมันบ่เข้านะครับพี่น้องเสียงมันเบา นะครับ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะฝากพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี เฮานะครับผู้ใดอยากได้ก็ติดต่อมาทางจานหลอยก็ได้นะครับเนาะนะครับเวทีเครื่องเสียงหมอลำนักดนตรีนะครับชุดมินิชุดหน่อยชุดใหญ่มีเบิดนะครับเนาะเวทีใหญ่ก็มีนะครับเวทีรถแบบนี้ก็มีนะครับรถแห่ก็มีนะครับพี่น้องสนใจอันใดก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะอ่ะขอบพระคุณหลายๆครับ